สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Destiny Drawer กับโดมอีกครั้งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยาถึง 22 ตุลาคมนะครับ 23 กันยาถึง 22 ตุลาคมนะครับช่วงวันที่นี้เป็นช่วงวันที่ทางโหราศาสตร์ตะวันตก ท่านใดที่เป็นชาวราศีตุลในทางฝั่งโหราศาสตร์ไทยสามารถรับชมประกอบไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการทำนายดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งอย่าง 100% จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับและจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองประกอบเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งคลิปของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วนจะมีคนโสดไม่ชัดเจนและคนมีคู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีตุลกันก่อนนะครับว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง Page of Wands High Priestess Ace Pentacles Six Pentacles The Fool Wheel of Fortune โอเค มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบุคคลที่เกิดในวันจันทร์และก็วันพฤหัสนะครับ คือจากหน้าไพ่เนี่ยมัน เกี่ยวดองเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ อายุน้อยกว่าเจ้าชะตา ผิวสีเข้มจนผิวสีน้ำผึ้งอ่อนนะครับ เหตุการณ์ตรงนี้จะเกิดขึ้นเป็นเวลา ช่วงเวลากลางวันซะมากกว่าเวลากลางคืนนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือ คุณจะมีคน เข้ามาในความสัมพันธ์นะครับ ไพ่ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune มันสามารถ reference เป็นคนเก่าได้ว่าคนเก่าอาจจะกลับเข้ามานะครับ แต่สิ่งที่มันไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเนี่ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญตรงนี้ก็คือว่า มันยังไม่มีคำว่า พร้อมหรือต้องการจะเป็นแฟนกันจริงๆจังๆแต่มันมีในเรื่องของการที่ต้องการที่จะให้เราหรือเขาเนี่ยลงทุนความสัมพันธ์นะครับ ใครล่ะเป็นคนที่ต้องการให้ฝั่งตรงข้ามลงทุน คนที่ต้องการให้ฝั่งตรงข้ามลงทุนก็คือคนที่ยังรักอิสระอยู่ มันเป็นลักษณะของคนที่อยากที่จะคุย อยากจะเจรจาอยากจะมีแฟนนั่นแหละแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะลงเอยกับคนที่เราคุยด้วยดีไหม จึงเลือกจะใช้วิธีการที่ ให้เขาหรือเราเนี่ยครับ มอบ ความสัมพันธ์รูปแบบที่มันมั่นคงและจริงจังบางคนพาไปกินข้าวบางคนลงทุนด้านของทรัพย์สินเงินทองนะครับ แต่ความสัมพันธ์น่ะไม่ได้ถูกพัฒนาตามที่เขา ให้หรือตามที่เขาต้องการหรือตามที่เขาแบบแลกอะ คือโอเค สรุปสั้นๆลักษณะมันจะเป็นประมาณว่า เราไปคุยกับเขา เราชอบเขานะครับแต่เขาเนี่ยยังรักอิสระอยู่ไอ้การที่เขาอิสระเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เราหายไป แต่เขาขอให้เราเนี่ย เลี้ยงข้าวเขาบ้างซื้อของให้เขาบ้าง ลงทุนความสัมพันธ์บ้างเป็นลักษณะของการที่ให้ มากกว่ารับแต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ถูกพัฒนาอย่างจริงๆจังๆนะครับ โอกาสจะเกิดขึ้นในวันจันทร์และวันพฤหัสเป็นที่ตั้งนะครับหรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัส เขารู้สึกยังไงกับคุณครับ Four of Swords เขามองว่าตัวเขาเหนื่อยครับ ที่ผ่านๆมาใน ความสัมพันธ์ที่เขาเคยผ่านมาเนี่ยครับ เขาเหนื่อย เขาไม่ต้องการที่จะเป็นคนที่วิ่งไล่เพื่อหาความมั่นคงในความสัมพันธ์ เขาอยากให้ คนที่เขาชอบ คนที่ชอบเขาอะ หรือคนที่เขาไปชอบเนี่ย มาวิ่งไล่ตาม หรือมาตามง้อให้เกิดความมั่นคงในความสัมพันธ์ นั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวัง มันเป็นลักษณะของคนที่รักใครสักคนหนึ่ง แต่ไม่อยากจะเป็นผู้ให้ ไม่อยากจะเป็นคนตาม ไม่อยากจะเป็นคนที่ลงทุนความสัมพันธ์แล้ว แต่คาดหวังนะ คาดหวังความสัมพันธ์ที่มั่นคงจากการกระทำเหล่านี้ของเขา สิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายใต้จิตใจเขาเนี่ย คือเป็นเรื่องของความหวังที่ต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง โดยที่ไม่อยากจะลงมือทำอะไรมากไปกว่านั้น เกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมนะครับ คุณรู้สึกยังไงกับเขาครับ Page Cups Eight Cups High Priestess Seven of Swords Three of Wands มีไพ่ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะครับ ไพ่ของบุคคลที่เกิดในวันศุกร์เรื่องราวมีโอกาสจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ วันพฤหัสและวันศุกร์นะครับ คือ สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาเนี่ย คุณก็คือผูกมิตรกับเขา คุณมีความชอบ ประทับใจในตัวฝั่งตรงข้ามหรือตัวเขาเนี่ยพอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจเขาเนี่ย มันคือเรื่องของการที่เขาไปๆกลับๆและดูเหมือนจะเป็นคนที่รักความสะดวกสบาย รักความรักที่อู้ฟู่อบอุ่น เหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงอะ อยากจะรับเสียมากกว่าแทนที่จะตั้งตนเป็นผู้ให้ และก็ให้เขาให้เรากลับมาอะไรประมาณจะไม่มีเทือกนั้นครับ มันจะเป็นแบบ เออถ้าเกิดเธอไม่คุยกับฉัน ฉันไม่คุยกับเธอก็ได้ ฉันจะอยู่ตรงเนี้ยแหละ เธอก็คุยกับฉันเองแล้วกัน อะไรประมาณนั้น ซึ่งพฤติกรรมแบบเป็นแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขานะครับ และตัวคุณเองก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่คาดหวังว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะดีขึ้น คุณมีความ คาดหวัง ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้คุณสามารถเป็นแฟนกับเขาได้ ทั้งๆที่เขามีพฤติกรรมแบบนั้น แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยมาไม่ซื่อ มันเหมือนมีอะไรที่เขาปกปิดหรืออะไรที่ตามที่เขาไม่ได้บอกเรา ไม่ได้เป็นตัวของเขาเองอย่าง 100% ซึ่งคุณก็ไม่ได้เข้าใจเขาอะไรขนาดนั้น แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะจบลงนะครับ จะจบลงเนื่องจากว่า โอเค มันจะจบลงเนี่ยเนื่องจากว่าฝ่ายชายนะไพ่มันขึ้นเพศชายมากกว่า คือฝ่ายชายเนี่ยจะพยายามโน้มน้าวให้มันอยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนครับ และพอมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็จะจบลง เพราะว่ามันไม่มีทางชัดเจน แต่ว่ามันมีแนวโน้มตรงที่หลังจากจบไปแล้วครับ นะจบไปแล้วเนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์ จนถึงประมาณ 2 เดือนให้หลังนะครับ ก็มีโอกาสจะวนติดต่อกลับมา เพื่อขยับขยายความสัมพันธ์ ที่มันมากกว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทีนี้เนี่ยผม qualify เพิ่มนะครับ ขยายความเพิ่ม คำว่ามากกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ทุกๆคนอาจจะคิดว่าเป็นการ commit แต่ในความที่ผมรู้สึกเนี่ยมันไม่ได้เป็นในเทือกนั้น มันอยู่ในลักษณะที่ เป็นเพื่อนและเข้าใจกัน ไว้ใจกันมากขึ้น อะไรแบบนั้นด้วยได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่ยิปซีนะครับ กลับไปคิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าเราพยายามจะต่อสู้ หรือพยายาม กับอุปสรรคเหล่านี้เป็นเพราะเรื่องอะไร ไปคิดให้ดีว่าที่เราพยายามสู้มันเป็นเพราะดงหรือมันเป็นเพราะอุปสรรคด้านระยะทางหรือด้านพฤติกรรมกันแน่ ซึ่งถ้าหากคุณ สู้โดยที่ไม่มีการตกผลึกหรือสู้ตามหน้างานเฉยๆเนี่ย มันจะมีแต่ความผิดหวังรอคุณอยู่ข้างหน้าหลังจากที่คุณทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้มามากมายนะครับ ก็สั้นๆอ่ะมีสติครับแค่นั้นแหละมีสติกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเดือนชาวราศีตุลคนโสด มันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คุณคิด จะมีบางอย่างมาเตือนคุณนะครับ Pay attention to red flag ว่าสิ่งที่คุณลงทุนมากมายเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเพราะ passion คุณที่คุณต้องการดูแลเขาหรือมันเป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ มันจะมีบางอย่างมาเตือนนะครับขอให้คุณระมัดระวังตัวเอง คำตอบที่คุณต้องการกำลังจะเข้ามาในไม่ช้านะครับซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้ความรักความเข้าใจเข้าไปในสถานการณ์นั้นๆรวมไปถึงคุณต้องเป็นผู้ให้ที่มากกว่าผู้รับ จากกิมมิคตรงนี้ ผมพูดกิมมิคตรงนี้มันรู้สึกมาปี2ปีแล้วบางครั้งเนี่ยครับ เวลาเราให้เนี่ย เอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นความเข้าใจในเชิงอย่างลากลึกลงไป คนเราส่วนใหญ่ นะครับถูกปลูกฝังว่า เราให้บางอย่าง เราจะได้อย่างนั้นกลับคืนมานะครับ ซึ่งในความเชื่อเหล่านี้ก็มักจะอยู่ในตาม พุทธพาณิชย์ผมใช้ประโยคนี้แล้วกันนะจะอยู่ในพุทธพาณิชย์ อย่างเช่นคุณทำบุญ20 บาทคุณจะได้ เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณ สละเงินออกไปนะครับ คุณได้ตัดทิ้งกิเลสโดยใช้ปัจจัยภายนอกหมายถึงสิ่งของภายนอกเป็นตัวตัดกิเลสคุณ ว่าคุณจะไม่ยึดถือเงินตรงนั้นมันคือหลักกิมมิค นะครับ แต่ณตรงนี้เนี่ยในบางครั้งบางคราเนี่ยพอเรา อยู่ในพุทธพาณิชย์มากเกินไปเราถูกสั่งสอนว่าเราทำดีกับเขาเขาจะดีกับเราอะไรแบบเนี้ยอยู่หลายๆครั้งมันจึงทำให้เราอาจจะเข้าใจว่าการที่เรา ให้เนี่ย เขาต้องรักเรา มีการคาดหวังหลังจากให้อะไรเหล่านั้นนะครับซึ่งการให้จริงๆเนี่ยกลไกมันก็คือแค่นี้ครับ ยกตัวอย่างนะ ผมอยากกินน้ำอ่ะเราให้น้ำ แค่นั้นครับ ไม่ได้บอกว่าไม่มีแบบว่าเอ้ยเราหิวน้ำเราไม่ให้อ่ะก็นายให้เราแล้ว นึกออกปะเพราะว่ามือขวาผมเนี่ยให้มือซ้ายไปแล้วและมือซ้ายปฏิเสธการให้มือขวาดังนั้นแล้วมือขวาจะเสียใจในการสละน้ำให้มือซ้ายไม่ได้ เพราะให้เขาไปแล้ว เก็ตไหมแต่สิ่งที่เราเนี่ยเผชิญหน้ากันอยู่ในยุคปัจจุบันนี้คือกอกลับไป เอ้ยมือขวาเราหิวน้ำอ่ะ มือซ้ายเราให้นายนะให้ปุ๊บ เอ้ยมือซ้ายเราหิวน้ำขอกินน้ำบ้างดิ ไม่ให้อ่ะ มือขวาเสียใจครับ เพราะมือซ้ายไม่ให้ ดังนั้นแล้วเนี่ย ต้องเข้าใจใหม่ว่าบางอย่างที่เราให้อะไรไปเนี่ยมันต้องให้แล้วมันจบไปตรงนั้น ก่อนเราจะให้เราถามใจตัวเองว่า เราสละจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่บอกว่าเอาเนี่ยฉันทำบุญ20 บาทแต่ฉันคาดหวังในการถูกหวย20 ล้าน อันนั้นไม่เรียกว่าให้ครับ ไม่เรียกว่าทำบุญ มันคือเขาเรียกว่าการคาดหวังในสิ่งที่เราอะให้ออกไป ซึ่งมันไม่ใช่หลักที่ถูกต้อง และไอ้ความคิดเหล่านี้เนี่ย มันถูกฝังไปในหลายๆเรื่องมาก เขาเรียกว่าไงนะมันถูกปนเปในเรื่องของความพยายามแต่ความพยายามเนี่ยมันใช้ในเรื่องของความรักอย่างเดียวอะ จะควบคุมว่ารักไม่ต้องพยายามมันก็ไม่ใช่ครับบางทีความรักก็ต้องพยายามเหมือนกันนะครับ บางทีความรักก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมันพยายามแบบจนเช้าจนเย็นจนค่ำจน3 ปี4 ปีนี่ก็ไม่ใช่ครับ นั่นไม่ใช่รักต้องไปถามตัวเองว่าเราพยายามไปเพื่ออะไร เราอาจจะคาดหวังจากการที่เราพยายามอ่านหนังสือเยอะมากแล้วเราจะสอบติดอันนี้ไม่แปลกครับ เราเขาเรียกว่าเราเตรียมตัวแต่การที่เราคาดหวังจากการที่เราให้เขามากพยายามให้เขามากและเราคิดว่าเขาต้องพยายามให้เรากลับมาคืนเท่าที่เราให้เขาไปเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ก็ ผมอยากจะฝากแค่นั้นนะครับเรื่องของการให้และการคาดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันมีประโยคนึงที่ ผมได้ยินจากน้าเน็กบ่อยๆว่าการทำความดีเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลตอบแทนของการรับความรักนะครับ คือถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ความรักจะเกิดขึ้นเมื่อสารในสมองเนี่ยมันหลั่งออกมาครับนั่นคือความรัก แต่ถ้าในเชิง ศาสนาเนี่ย หรือศาสนาครับมันจะมีเขาเรียกว่า มีกิเลสนำพาไป แล้วเราก็ไปจับกิเลสตรงนั้นจึงก่อให้เกิดความรัก อะไรประมาณนั้นถ้าพูดถึงหลักจิตวิทยาก็คือก่อนเราจะรักเราจะหลงเขาก่อนไอ้คำว่าหลงเนี่ยมันอยู่ในสารมันอยู่ในคำว่าฮอร์โมนในสมองเรามันหลั่งออกมาเราเลยหลงครับพอหลงสักพักนึงเนี่ยความหลงอะฮอร์โมนไม่ได้ตรงอยู่ตลอดเวลานึกออกไหมมันไม่ได้เต็ม max ตลอดเวลามันจะค่อยๆถดถอยลง ไอ้จังหวะที่ถดถอยลงเนี่ยมันก็แปรเปลี่ยนเป็นความรักนะครับ พอฮอร์โมนหมดลง ปุ๊บไอ้ความรักตรงนั้นมันจะหมดไปครับมันจะเหลือเพียงแค่ความทรงจำความผูกพัน และก็ความชินชาในความสัมพันธ์ ซึ่งบางคนอะรับไม่ได้ซึ่งความชินชาตรงนี้มันคือความมั่นคงในความสัมพันธ์ครับ คือผมไม่ได้พูดผิดนะมันคือความมั่นคงในความสัมพันธ์แต่การที่เรามองว่ามันไม่มั่นคงอะเราไปเสพติดช่วงที่ฮอร์โมนมันหลั่งปี๊ดปราดจากฝั่งตรงข้าม เราเลยมองว่าเขาไม่รักเรา ถ้าด้วยความเป็นจริงเขาอาจจะรู้สึกเหมือนเราก็ได้แต่เขาไม่ได้ไปไหนจากเรา อะไรประมาณนั้นนะครับ ชาวราศีตุลความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจนอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคมครับ King of Swords King of Wands Two of Cups Nine Pentacles Hierophant The Stars มีไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บุคคลที่เกิดในราศีพฤษภและชาวราศีกุมความสัมพันธ์ตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนที่อายุมากกว่าคุณ3ปีขึ้นไปนะครับ ช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลากลางวัน ซะมากกว่านะครับ คือ ชาวราศีตุลฝ่ายชายจะเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะคบหากับคุณอย่างจริงๆจังๆแบบขอเป็นแฟนอะว่าง่ายๆเถอะ แต่ช่วงจังหวะที่จะขอเป็นแฟนเนี่ยมันก็จะมีการหยั่งเชิงครับว่าจะคบไม่คบดี เป็นโสดอาจจะมีอิสระมากกว่าอะไรเทือกๆนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยฝ่ายชายเขาก็จะ พูด เขาเรียกว่า พูดเพื่อหาจุดตรงกลางแบบพูดไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยหาว่าเออเราไม่ดีอะไรเนี่ยเราพร้อมจะปรับปรุงตัวนะเรามีคำมั่นสัญญาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนบางท่านก็อาจจะไปมูเตลูโดยการไปขอวัดนู้นวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันก็สำเร็จผลตรงนั้นคือ พวกคุณจะได้ตามสิ่งที่สมหวังในเดือนนี้ สำหรับคนที่คุยกันมาสักระยะนะครับก็คือจะได้คบกัน ไม่มีไพ่ของการที่จะได้เป็นโสด แต่มีแค่หยั่งเชิงว่าเปรียบเทียบเชิงเปรียบเทียบว่าเป็นโสด กับ เป็นคนมีคู่อะไรดีกว่ากันประมาณนั้นเดี๋ยวขอกินน้ำสักครู่ครับ น้ำประจำตัวกินน้ำทีหนึ่งกินลิตร แล้ว เขารู้สึกยังไงกับคุณครับ Two Pentacles King Pentacles Two of Swords Five Wands Hangman มีไพ่ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับ เป็นไพ่ผู้ใหญ่เช่นเดิม คือเขาเนี่ยพยายามรักษาสมดุลความสัมพันธ์ตรงนี้ครับ เขามีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่มันดูมั่นคงแล้ว แต่ถ้า อยากจะมั่นคงมากกว่านี้ มันจะเป็นไปได้ไหม มันมีการทะเลาะเบาะแว้ง ในหัวของเขาว่า จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ดีหรือไม่พัฒนาดี มันเหมือนแบบ เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นได้ดีมากกว่านี้ ซึ่งไอ้ความคิดที่ตีเขาในหัวเนี่ย มันเป็นจุดที่ทำให้เขาไม่สามารถตัดสินใจเลือกคุณได้ ซึ่งข้อดีของ Hangman หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่ออะไรผมนึกไม่ออกผมเบลอมาก คือข้อดีของ Hangman เนี่ย ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นข้อเท็จจริงแล้วสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ มันก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนระยะยาว เฉพาะบุคคลนะ ไม่ได้หมายถึงคู่นะครับ คือในชุดความคิดตรงเนี้ย ถ้าเขาสามารถปรับเปลี่ยน เขาสามารถคิดในอีกมุมหนึ่งได้ และเขาเปลี่ยนได้ มันจะเป็นการเปลี่ยนและถาวรถึงขั้นถาวรหรือระยะยาวในความสัมพันธ์ได้ ขีดเส้นใต้ในภาษาความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย มันคือเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างเป็นคนมีคู่หรือเป็นคนโสดอะไรจะมั่นคงกว่ากัน นะครับ ถ้าเขาคิดได้ว่าการเป็นคู่ในครั้งนี้มันสร้างความมั่นคงระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนทรัพย์สินร่วมกัน เรื่องของนั่นนี่นู่นที่เขาคิดในเรื่องของความมั่นคงเนี่ย ในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย เขาคิดได้ เขาก็จะตอบตกลงทันทีครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาครับ คุณมีความคิดถึงเขานะครับ ในบางครั้งบางคราเนี่ย คุณเฝ้ารอคอยเพื่อจะพูดคุยกับเขาอยู่ตลอดๆครับ แต่ดูเหมือนแบบ คุณมักจะถูกปิดกั้นทำให้คุณคิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้คุยกับคุณ หรือเขาไม่ได้มีคุณคนเดียว หรือเขาพยายามปกปิดอะไรบางอย่างกับคุณ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ขยายผลออกมาเป็นไพ่ The Moon Six of Wands แล้วก็ Page Pentacles ซึ่งจริงๆแล้วมันคือความคิดกังวลที่มาจากเบื้องลึกจิตใจที่ต้องการจะเอาชนะให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันใกล้กับชิดกัน โอเค เผื่อคุณตามไม่ทัน คือเหมือนคุณรักเขามาก เหมือนคุณอยากจะคบกับเขามากๆอะ แต่พอจังหวะหนึ่งคุณก็แบบเหมือนโดนบล็อกความสัมพันธ์ เหมือนคุยทักไปแล้วไม่ตอบ คุยด้วยไม่ตอบ แล้วมันเป็นอย่างนี้ระยะเวลานาน มันจึงทำให้คุณเนี่ยคิดว่าหรือเขาเนี่ย ไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียว ซึ่งไอ้คำว่า ขยายความรู้สึกนะครับ การที่คุณคิดว่าเขาไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวเนี่ย มันมาจากการที่คุณต้องการจะเอาชนะเขานะครับ การเอาชนะตรงนี้มาจากการที่คุณคิดในแง่ลบและกังวลว่า หรือว่าเขามีคนอื่น แล้วคุณต้องการจะเอาชนะเขาอีกที อะไรประมาณนั้น นะครับ มีโอกาสจะเกิดขึ้นในวันศุกร์นะครับ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดในวันศุกร์นะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อครับ Four of Swords ความสัมพันธ์ตรงนี้จะถูกพักเบรกไว้ครับ เดี๋ยวก่อน ไม่ คือความสัมพันธ์ตรงนี้ครับ ก่อนที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและมั่นคงนะครับ มันจะมีจังหวะที่เงียบหายกันไป และการเงียบหายกันไปตรงนี้เนี่ยจะมีการติดต่อกลับมาอีกทีในเวลากลางคืนนะครับ ซึ่งการตัดสินใจตรงนั้นจะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดเฉียบคมและยุติธรรมกับเราทั้งคู่ที่สุด ซึ่งนั่นก็คือพวกคุณจะได้คบหากัน พวกคุณจะได้เป็นแฟนกัน หลังจากที่มีการพักเบรกกันในความสัมพันธ์ครับ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่ยิปซีนะครับ Seven of Wands Death การพยายามต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ บางอย่างเนี่ยเวลาที่คุณพยายามอะไรแล้ว คุณรู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอะ ไพ่บอกว่าให้คุณต้องเปลี่ยนตรงนี้ คุณอาจจะต้องเก็บมาคิดทบทวนว่า คุณพยายามอย่างมีแบบแผนหรือเปล่า หรือคุณพยายาม เป็นไปเพราะว่าตาม passion ที่คุณต้องการจะทำ แค่นั้น หากคุณมีแบบแผนที่ดีอะ การขับเคลื่อนและการพยายามต่างๆอะ มันจะไม่เหนื่อยขนาดนี้ มันจะง่ายและจะเร็ว และมันจะฉับไว Angel Romance ต้องการจะบอกอะไรครับ Flirt มุ่งหน้าจีบกันนะครับ ถึงแม้ความสัมพันธ์ตรงนี้จะคบเหมือนกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือการที่เป็นเด็ก หรือคบกับคนที่นิสัยเด็กอะนะ อะไรอย่างนั้นนะครับ มันจะมีการพลัดพรากเกิดขึ้นก็จริง แต่ถ้าคุณ รักเขาจริงๆและปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างมันก็จะ ไม่ได้แยกทางอะไรขนาดนั้น ไม่ถึงกับขั้นที่ต้องแยกย้าย การทำงานหนักคุณจะได้ผลตอบแทนจากการที่คุณทำงานหนักในความสัมพันธ์นะครับ แต่สิ่งนั้นมันจะมาหลังจากที่คุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของกันและกันแล้ว และการปรับเปลี่ยนตรงนี้มันเป็นเรื่องของการกระทำ ไพ่อาจจะบอกเป็นนัยๆสำหรับบางคนว่าเลิกพยายาม จริงๆคุณพยายามมามากพอแล้ว อะไรแบบนี้นะครับสำหรับบางคนเนี่ย ไพ่ก็อาจจะบอกว่าพยายามทำต่อไปนะ แต่คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนพฤติกรรม บางส่วนในการพูดคุยในการกระทำกับเขา มันถึงจะดีขึ้น และนั่นคือความสัมพันธ์ของไม่ชัดเจนชาวราศีตุลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันนะครับ ชาวราศีตุลความสัมพันธ์ของคนมีคู่อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือน กรกฎาคมนี้ครับ Judgment Ten of Wands Seven of Cups The Moon Six of Wands Five Swords โอเค มีไพ่ของชาวราศีมีนนะครับ คือในเดือนนี้เนี่ย คุณมีโอกาสที่คนเก่าของคนใดคนหนึ่งไพ่ไม่ได้ระบุเพศ ดังนั้นแล้ว ขอให้ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ คือไพ่มันบอกว่า มันจะมีการติดต่อของคนเก่ากลับเข้ามาครับ และการติดต่อกลับเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความกังวลในความสัมพันธ์นะครับ ความกังวลตรงนี้เกิดขึ้นจากการที่คิดมากคิดแง่ลบ คิดแบบคิดฟุ้งซ่านไปเลยอะครับ มันจึงทำให้เกิดการทะเลาะกัน เกิดการเอาชนะกัน แล้วพอมันเกิดการทะเลาะและเอาชนะกันเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเหนื่อยมากครับ มันจะเหมือนแบบแบกความทุกข์ไว้บนบ่าเยอะมากกว่าจะผ่านพ้นความสัมพันธ์ทางความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการคิดกังวลมากไปเองเนี่ย อีกทีหนึ่ง เขารู้สึกยังไงกับคุณครับ ขอไพ่ช่วยบอกหน่อย The Sun Three of Cups Page of Swords The Stars Eight of Wands มีไพ่ของบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน บุคคลที่เกิดในราศีกุมนะครับ เกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ 3 ปีลงมา ผิวสีขาวซีดจนผิวสีขาวเหลืองนะครับ Page of Swords ในสำรับนี้เป็นเพศหญิงนะ แต่ก็ขอให้ฟังหูไว้หูก่อน ไพ่มันไม่ qualify ขนาดนั้น ไม่ได้เกิดในแถวแรกนะครับ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ย คือเขามองว่าเขาเห็นแจ่มแจ้งนะครับว่าคุณน่าจะมีคนอื่น หรือคุณน่าจะคุยกับคนหลายๆคน เขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะเฟ้นหาความจริงตามที่เขาเนี่ย คาดหวังเอาไว้ ซึ่งเขามองว่าคุณน่าจะพูดคุยสื่อสารกับคนหลายๆคนน่ะ ช่วงนี้คุณจะมีแบบ คนติดต่อเข้ามาเยอะ เพื่อนฝูงนัดเยอะ connection เยอะ อะไรแบบนี้ โอกาสจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นะครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาครับ ตาผมจะปิดแล้วทุกคน Page Cup Eight Cups Four Wands Six Pentacles Four Cups มีไพ่ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกบุคคลนี้อายุน้อยกว่าคุณ 3 ปีลงมาผิวสีขาวซีดจนผิวสีขาวเหลืองนะครับ คือตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขาครับ คุณแค่ไม่ชอบสิ่งที่มันไปๆกลับๆหรือการกระทำที่มัน ไม่ได้มั่นคงอะ คุณต้องคาดหวังความสัมพันธ์และการกระทำที่มั่นคง เสียมากกว่าไม่ใช่ว่าเข้ามาเพื่อต้องการอะไรบางอย่างพอได้เสร็จแล้วก็จากไป คุณไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้น คุณต้องการคนที่รักใครรักจริงๆทุ่มเทให้กันและกันอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณคือเหมือนแบบไม่ค่อยแคร์สักเท่าไรไปๆกลับๆในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรครับ Lovers Wheel of Fortune Ace Cup Five Cups Devil <sighs> คือผมขออภัยจริงๆนะ ไพ่มันบอกว่ามันจะมีความรัก ทางเลือกเกิดขึ้น นะครับซึ่งมันจะตรงกับ ในวันพฤหัสนะครับพฤหัสแล้ว1วันอาทิตย์นะครับ โอเคมีวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ ซึ่งในความสัมพันธ์รักทางเลือกตรงนี้มันจะเติมเต็มจิตใจคนที่เขามีตรงนั้น เหมือนคนที่มีตัวเลือกเขาจะถูก fulfill เขาอยากจะไปมีรักใหม่อะไรอย่างเงี้ยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหรือคนที่ไม่เป็นผู้ถูกเลือกอะเกิดความผิดหวังเสียใจครับเพราะความสัมพันธ์ตรงนี้มันจบด้วยการเป็นความรักที่เสน่หาไม่ได้เป็นความรักที่มันถูกต้อง นะครับ ผมไม่เห็นไพ่เลิกแต่ผมเห็นคนที่ผิดหวังเสียใจอะในการตัดสินใจของคนคนหนึ่ง การรักตัวเองนะครับ แล้วไม่พูดทุกอย่างที่คุณรู้สึกเก็บเงียบไว้บ้างมันจะทำให้คุณนั้นฝ่าฟันอุปสรรคความสัมพันธ์ตรงนี้ไปได้ง่ายมากกว่า คือเมื่อคุณรู้อะไรบางอย่างเนี่ย จากเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงไม่ว่าใครจะบอกคุณก็ตามคุณจำเป็นต้องเงียบเก็บไว้ก่อน เพื่อคุณจะได้รู้ว่าคุณพยายามต่อสู้กับอะไร คุณสู้กับใจคุณเองหรือคุณสู้กับฝั่งตรงข้าม ทางออกที่ดีที่สุดที่ผมจะบอกทุกคนได้เมื่อคุณเจอสภาวะแบบนี้คุณควรจะหาคำตอบให้กับสภาพจิตใจของคุณ ว่าคุณจะ รับมือกับสภาพจิตใจของคุณยังไง อย่าไปโทษคนของเราอย่าไปโทษเราและอย่าไปโทษคนของเขาคนนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องมองเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการว่าโทษใครเป็นคนผิด แต่สิ่งที่เราต้องมองคือเรามองว่าเราเนี่ย พลาดอะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้มันจึงเป็นตัวก่อเหตุทำให้เขา หรือเราไปมีอีกคนหนึ่ง เมื่อคุณให้คำตอบตัวเองได้เนี่ยคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ที่ move on ได้เร็ว แล้วคุณก็จะเติบโตมีความรักที่มั่นคงหลังจาก ความสัมพันธ์เดิมที่มันพังไปแล้ว มันจะดีมากขึ้นจากการที่คุณเติบโตจากข้างในตรงนั้น Playfulness Let your friends help you honeymoon นะครับ พยายามปรึกษาเพื่อนหรือว่าให้เพื่อนช่วยหาคำตอบให้นะครับ เมื่อคุณได้คำตอบแล้วเนี่ย พยายามออกไปเที่ยว ออกไปสังสรรค์ หรือว่าออกไปเดินทางไกลกันเป็นคู่ และเติมความสุขให้กันและกันนะครับ Moon Oracle ต้องการจะบอกอะไร มันถึงเวลาที่ตัวคุณต้องปลดปล่อยพลังงานลบๆนะครับ แล้วก็พยายามเป็นตัวของตัวเองที่เป็นเวอร์ชั่นที่ปกติ ไม่ใช่เวอร์ชั่นหยิ่งทรนงตนนะครับ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันไม่มีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้นั้นหรอก มันก็คือเรื่องราวที่ไม่ได้มีการโกหกกันนะ ไม่มีเจตนาจะปกปิดด้วย แต่เป็นแค่เป็นจังหวะที่ตัวคุณต้องกล้าที่จะยอมรับ และก็ฟันฝ่าออกไปโดยที่ไม่ยึดถือมั่นในความเป็นตัวเอง คุณจะผ่านไปได้ง่ายมาก เมื่อคุณถึงเวลาตรงนั้น และนี่คือราศีตุลทั้งหมดนะครับ ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าชาวราศีพิจิกครับ บาย